จังหวัดชุมพรครับ ตามที่สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้ประกาศเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร สมัยวิสามัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยที่สี่ครั้งที่หนึ่งมีกำหนดเจ็ดวัน นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นั้น ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้เสนอการประชุมในวันนี้ด้วยแล้ว บัดนี้และดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ส่วนจังหวัดชุมพร ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรผู้ทรงเกียรติและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ได้ส่วนจังหวัดชุมพรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงได้เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรสมัยวิสามัญประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสมัยที่สี่ครั้งที่หนึ่งในวันนี้ ขอให้สมาชิกทุกท่านได้พิจารณาญัตติต่างๆตามระเบียบวาระการประชุมที่หนึ่งณบัดนี้ครับ แจ้งที่ประชุมทราบ เรื่องที่หนึ่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรลาการประชุมจำนวนสองท่านดังนี้ครับหนึ่งนายนันทภพเอื้ออารีสองนายสนั่นเพชรจร เรื่องที่สองการแต่งตั้งรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรดังต่อไป
อย่าดังผมเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็มา สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี้ครับหนึ่งท่านวัฒิพงศ์มุนีน้อยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
ทุกท่านครับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับความไว้วางใจจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นรองนายกในครั้งนี้ซึ่งก็สัญขอสัญญากับทางสภาแห่งนี้ว่าจะทำงานช่วยเหลือท่านนายกและก็พี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรผู้ทรงเกียรติ ทุกท่านแล้วก็ท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร รับหน้าที่นะครับได้รับการแต่งตั้งจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร
เรียนท่านประธานสภา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เพื่อนสมาชิก สภาจังหวัดชุมพร คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ครับผมนายกิติศักดิ์พรหมรัตน์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรวันนี้นะครับก็มีความรู้สึกนะครับยินดีที่มาร่วมงานแล้วก็อยู่ในทีมของท่านนพพร ดุสิตนะครับก็จะทำหน้าที่เลขาตามนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรที่จะได้มอบหมายครับครับครับสวัสดีครับ เรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านสมาชิกสภา ท่าน ข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เสนีทินจันทร์ นะครับได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษานายกนะครับก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนายกนพพรดุสิตนะครับที่ได้ให้ความ
และท่านประธานสภามอบช่อดอกไม้ แสดงความยินดีให้กับท่านรองนายกท่านเลขาและท่านที่ปรึกษาทุกท่าน
กี่คน อีกคนไม่มา โอเคครับ โอเคครับ
เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ในการประชุมสภาสมัยวิสามัญประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมัยที่สามครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรายงานการประชุมดังกล่าวคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุมได้ตรวจสมาชิกท่านใดเห็นว่ารายงานการประชุมในการประชุมสภาสมัยวิสามัญ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสมัยที่สามครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถูกต้องและรับรองรายงานการประชุมขอได้โปรดยกมือครับ ชุมพรครับ
และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ ผมนพพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ขอแถลงรายละเอียดประกอบระเบียบวาระที่สามเรื่อง โครงการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามคลองสวีเท่า บนเส้นทางสาย ปากแพรกพิสัยใต้ พร้อมถนนผิวจราจรหินคลุกหมู่ที่หนึ่ง นพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ขอถอนยติขอความเห็นชอบการก่อสร้างอาคารสำนักงานองค์การบริหารการ หากองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ ก็จากการศึกษารายละเอียดแล้วเกรงว่า
ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรถอนยติดังกล่าวขอได้โปรดยกมือครับ ไม่มีงดออกเสียงหนึ่งครับ
ส่วนจังหวัดชุมพรได้รับมอบให้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ โอนรถแผนงานบริหารงานทั่วไปงานบริหารทั่วไปอบรมของคณะผู้บริหารที่ปรึกษาเลขานุการนายกปลัดสำนักงานเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดและ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพัน
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ครับขอผู้รับรองนะครับ
จะมีงานยกช่อฟ้าแล้วก็ผังภูมิมิตร ฉะนั้นทางที่มีอยู่เนี่ยครับการรถไฟครับ นั้น ไม่สามารถที่จะนำงบประมาณโดยรถไฟ ดูแลแล้วก็ทำเพื่อที่จะให้ใช้การได้นะครับ
ลำไยไหทองคำมาใช่ไหม
ใช่ลำไยมา
มอบดอกไม้ใครครับเนี่ย ให้ทุกคนเลยเหรอ
ให้ทุกคนค่ะ ให้ทุกคน
โอ้เยอะเนอะมากี่คนได้ไหม
มาหมด
สามสิบถึงไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกค่ะ
ข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรรอคอยท่านทุกเขตทุกคนด้วยความขอบพระคุณครับ
กระผมขอเชิญทุกท่านร่วมกันถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
ไปลองกันมั้งนะก่อนนะ
สองสาม
ขอขอขอกล้องนี้ครับข้างหน้าถ่ายแล้วถ่ายถ่าย ถ่ายข้างหน้าถ่ายก่อน โอเคครับ
ไม่มี
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ครับครับครับขอบคุณครับ นี่นี่นี่มานี่หน่อย โอ้
นี่แบบนี้มันไม่ติดทุกคนนะแต่ดองเดียวเลย
ยังไม่กลับนะครับ ยังไม่ได้ถึงนะครับ
นี่บอกแต่ว่าก้อนหน้าได้ครับ
การประชุมนี้ ถ้าวันนี้สภาได้ประชุมพิจารณายติต่างๆตามระเบียบวาระที่กำหนดไว้ครบถ้วนแล้ว และเป็นเรื่องอื่นใดผมขอปิดการประชุมในวันนี้ครับขอขอบคุณครับ